สวัสดีค่ะ สวยจนวงการยอมแพ้ 5 นางเอกจีนที่ถูกวิจารณ์ฝีมือ แต่ยังไม่มีใครแทนที่ได้นะคะ แม้จะมีประเด็นวิจารณ์ด้านการแสดงอยู่บ่อยครั้ง แต่ 5 นางเอกจีนเหล่านี้ยังคงยืนหนึ่งในวงการบันเทิง ด้วยภาพลักษณ์ที่สวยสะกดทุกสายตา จนใครๆก็ปฏิเสธไม่ได้นะคะว่า หน้าตาของพวกเธอนั้นทรงพลังเสมอ แม้ผลงานจะถูกตั้งคำถามอยู่เสมอ แต่เสน่ห์ทางสายตาของพวกเธอ ก็ยังตราตรึงทั้งผู้ชมและผู้สร้างอย่างไม่เสื่อมคลายเลยค่ะ ก็มาเริ่มกันกับคนที่หนึ่งเลยค่ะ หลิวอี้เฟย เจ้าของฉายา พี่สาวนางฟ้า สร้างความประทับใจด้วยความงามละมุนตั้งแต่เดบิวต์ แต่ทักษะการแสดงกลับเป็นประเด็นถกเถียงมายาวนาน ช่วงหนึ่ง เธอและจิ่งเถียน เคยถูกขนานนามว่าเป็นพิษร้าย Box Office จากผลงานภาพยนตร์ที่ถูกคาดหวังสูง แต่ทำรายได้ต่ำกว่าคาดนั่นเองค่ะ การคัมแบ็กจอแก้วในรอบ 16 ปีกับซีรีส์ A Dream of Splendor จุดกระแสถกเถียงเรื่องการแสดงที่ถูกมองว่าไร้อารมณ์อีกครั้งนะคะ ขณะที่ Meet Yourself ได้คำชมด้านภาพสวย แต่ก็โดนวิจารณ์ว่าเหมือน vlog ท่องเที่ยวที่ปลอมตัวเป็นซีรีส์นั่นเองค่ะ อย่างไรก็ตามผลงานล่าสุด กุหลาบร้อยรัก ย้ำชัดถึงพลังบนจอของเธอ ทั้งบทบาทและรูปโฉมของเธอคือพลังอย่างแท้จริงนั่นเองค่ะ
หลิวอี้เฟย เกิด 25 สิงหาคม คศ 1987 เป็นนักแสดงหญิงชาวจีนสัญชาติอเมริกัน มีชื่อเดิมว่าอันเฟิง เมื่อบิดามารดาแยกทางกัน จึงเปลี่ยนชื่อเป็นหลิวซีเหมยจื่อ และชื่อเล่นว่าซีซี และมีชื่อภาษาอังกฤษว่าคริสตัลนั่นเองค่ะ หลิวอี้เฟยเกิดที่เมืองอู่ฮั่น มณฑลหูเป่ ประเทศจีน เมื่ออายุ 8 ปี ได้รับรางวัลชนะเลิศการประกวดนางแบบรุ่นจิ๋ว พออายุ 10 ปี ต้องตามพ่อแม่ไปอยู่ที่สหรัฐอเมริกา และเพิ่งเดินทางกลับประเทศจีนเมื่อช่วงต้นปี 2002 ในวัย 15 ปี เธอสอบเข้าเรียนที่สถาบันภาพยนตร์ปักกิ่ง ซึ่งเป็นโรงเรียนสอนการแสดงชื่อดังของจีน และจบการศึกษาในปี 2009 ความสามารถพิเศษของเธอคือ เต้นรำ บัลเล่ต์และเล่นเปียโนนั่นเองค่ะ
2. ตี๋ลี่เร่อปาค่ะ นักแสดงสาวเชื้อสายซินเจียง ตี๋ลี่เร่อปา ผู้ได้รับการยกย่องว่าเป็นนักแสดงชนกลุ่มน้อยที่สวยที่สุด ครองพรมแดงและแคมเปญแบรนด์ใหญ่ได้ทุกครั้ง แม้มีผลงานฮิตอย่าง You Are My Glory และ The Long Ballad แต่เธอยังคงถูกติดป้ายว่าสวยอย่างเดียวนะคะ สีหน้าท่าทางที่ถูกมองว่าฝืน และอารมณ์ที่ขาดมิติทำให้รางวัล Golden Eagle ปี 2018 ของเธอ ถูกตั้งคำถามว่าเป็นเพราะความนิยมมากกว่าฝีมือหรือเปล่า แม้จะยังรับบทนำในโปรเจกต์ใหญ่เช่น Prosecutor และ The Legend of Anle แต่นักวิจารณ์ก็ยังเห็นว่าเธอเลือกบทท้าทายน้อย ภาพลักษณ์จึงโดดเด่นกว่าการแสดงนั่นเองค่ะ แต่อย่างไรก็ตามความงามและความนิยมของเธอ ก็ส่งเสริมให้เธอกลายเป็นนักแสดงระดับแถวหน้าที่อยู่ในหน้าสื่ออย่างต่อเนื่องนั่นเองค่ะ
ดินเรบา ดินมูรัด หรือตี๋ลี่เร่อปา ตี๋ลี่มูรัดถี เกิด 3 มิถุนายน คศ 1992 เป็นนักแสดง นางแบบ และนักร้องชาวจีนเชื้อสายอุยกูร์ มีชื่อเสียงจากละครโทรทัศน์เรื่อง สามชาติสามภพป่าท้อสิบหลี่ และขอหยุดหัวใจที่ยายจอมยุ่ง นอกจากการแสดงแล้ว เธอยังมีความสามารถด้านการเต้นและการขับร้องอีกด้วย เธอพูดได้หลายภาษาเลยค่ะ ภาษาอุยกูร์ จีนถิ่นซินเจียง จีนกลาง อังกฤษ ไทยแลนด์ชัดมาก และเกาหลี เธอเข้าสู่วงการบันเทิงหลังจบการศึกษา ตี๋ลี่เร่อปาได้แสดงนำในละครโทรทัศน์เรื่องอนาฮานเมื่อปีพศ 2556 ซึ่งเป็นละครท้องถิ่น ใช้ทางสถานีโทรทัศน์แห่งหนึ่งในเขตปกครองตนเองซินเจียงนั่นเองค่ะ ละครเรื่องดังกล่าวได้รับการเสนอชื่อ เป็นละครโทรทัศน์ดีเด่นในงาน Flying Goddess Awards ครั้งที่ 30 หลังจากนั้นเธอได้ตกลงเซ็นสัญญาเป็นนักแสดงของ J-Walk Studio และร่วมแสดงในซีรีส์เรื่อง We Love กระทั่งในปีพศ 2557 เธอแสดงนำในละครโทรทัศน์ มหัศจรรย์กระบี่เจ้าพิภพ ซึ่งทำให้เธอได้รับการยอมรับ และมีชื่อเสียงมากขึ้นนั่นเองค่ะ
3. แองเจล่าเบบี้จากนางแบบสู่ซุปเปอร์สตาร์ระดับแถวหน้า แองเจล่าเบบี้ไต่สถานะอย่างรวดเร็วเลยนะคะ โดยเฉพาะหลังการแต่งงานกับหวงเสี่ยวหมิง เธอร่วมงานกับตำนานจอเงินอย่างหลิวเต๋อหัวและเหลียงเฉาเหวย แต่ทว่าเรื่องการแสดงกลับถูกวิจารณ์หนักว่าหน้าเฉย แม้จะรับบทนำในภาพยนตร์
Love 020
และ General and I ก็ยังถูกตำหนิเรื่องการถ่ายทอดอารมณ์อยู่นะคะ ความพยายามแก้ตัวหลายครั้งกลับยิ่งเจอกระแสตีกลับ ชาวเน็ตจำนวนมากมองว่าเธอเหมาะกับสายแฟชั่นและวาไรตี้มากกว่า แต่ความสวยก็ยังเปิดประตูโอกาสให้เธออยู่เสมอนั่นเองค่ะ
แองเจล่าเบบี้เกิด 28 กุมภาพันธ์ คศ 1989 มีชื่อจริงว่าหยางอิ่ง เป็นนักแสดง นักร้อง และนางแบบลูกเสี้ยวจีน เยอรมันนั่นเอง ในปี 2013 เธอได้รับเลือกจาก Southern Metropolis Daily ให้เป็นหนึ่งใน 4 นักแสดงหญิงระดับแดน ในปี 2016 เธอได้รับรางวัล 100 Flowers Award สาขานักแสดงสมทบหญิงยอดเยี่ยม จากบทบาทของเธอในภาพยนตร์ฮิตเรื่อง ล่าขุมทรัพย์ลึกใต้โลก เธอเป็นนักแสดงในรายการวาไรตี้โชว์ Keep Running อีกด้วยค่ะ
4. กู่ลี่นาจา อีกหนึ่งสาวงามจากซินเจียง กู่ลี่นาจา ที่มักถูกวางตัวในซีรีส์ย้อนยุคแฟนตาซี จากลุคสง่าศิษย์เก่าจาก Beijing Film Academy มีผลงานอย่าง Fighter of the Destiny และ The Dance of the Storm แต่อย่างไรก็ดีนะคะ การแสดงที่ถูกมองว่าแข็งและไร้อารมณ์ทำให้เธอยังไม่เป็นที่ยอมรับในเชิงวิจารณ์ แม้โลดแล่นมากว่าทศวรรษ ผลงานอย่าง 12 Legends ก็ยังไม่ช่วยเปลี่ยนภาพจำของเธอนะคะ แต่ไม่ว่าจะอยู่ในชุดฮั่นฝูหรือกี่เพ้า เธอก็ยังเป็นหนึ่งในนักแสดงที่ถ่ายภาพขึ้นกล้องที่สุดนั่นเองค่ะ
กึนเลอนาเซ เบกติยา หรือที่รู้จักกันในชื่อ กูลี่นาจา หรือเรียกสั้นๆว่านาจานั่นเองค่ะ
เกิด 2 พฤษภาคม คศ 1992 เป็นนักแสดงและนางแบบจีนเชื้อสายอุยกูร์
เธอจบการศึกษาจากสถาบันภาพยนตร์ปักกิ่ง กูลี่นาจาเกิดที่เมืองอุรุมชี มณฑลซินเจียง ประเทศจีน เป็นชาวอุยกูร์ เธอเข้าเรียนด้านศิลปะการแสดงที่ Beijing Film Academy ก่อนเข้าสู่วงการบันเทิงจีนอย่างเป็นทางการในปีพ.ศ. 2554 เธอเริ่มต้นจากบทบาทเล็กในละครโทรทัศน์ และมีผลงานเด่นในซีรีส์และภาพยนตร์หลายเรื่องเลยค่ะ กูลี่นาจาได้รับการยอมรับในฐานะนักแสดงหญิงที่มีความสามารถในการถ่ายทอดอารมณ์ และสร้างเอกลักษณ์เฉพาะตัว ด้วยรูปลักษณ์ที่โดดเด่นและความสามารถด้านการแสดง เธอได้รับฉายา The Uyghur Venus และยังมีบทบาทในงานนางแบบ แฟชั่น และกิจกรรมสาธารณะต่างๆ ทำให้เธอเป็นหนึ่งในนักแสดงหญิงที่มีแฟนคลับจำนวนมากทั้งในจีนและต่างประเทศเลยค่ะ
5. จิ่งเถียน ผู้ถูกขนานนามว่าผู้หญิงที่สวยที่สุดในปักกิ่ง จิงเถียนได้รับการผลักดันอย่างหนัก ร่วมแสดงในหนังฟอร์มยักษ์อย่าง The Great Wall และ Kong Skull Island รวมถึงประกบเฉินหลง แต่ชื่อเสียงด้านการแสดงกลับไม่สอดคล้องกับโอกาสที่ได้รับ ผลงานหลายเรื่องทำให้เธอถูกเรียกว่า แจกันประดับฉาก แม้ผลงานทีวีจะไม่ค่อยปังนัก ถึงอย่างนั้นบทบาทในเครื่องปีศาจซือเถิง ก็เป็นข้อยกเว้นที่ได้รับคำชมเรื่องลุคสง่างาม และพัฒนาการที่ดีขึ้นนั่นเองค่ะ
จิงเถียน เกิด 21 กรกฎาคม 2531 เริ่มต้นเข้าสู่วงการเป็นที่รู้จักจากบทบาทในภาพยนตร์เรื่อง The Warring States 2011 และภาพยนตร์แอคชั่นเรื่อง Special ID และ Police Story 2013 สำเร็จการศึกษาจากสถาบันสอนเต้นปักกิ่ง และสถาบันภาพยนตร์ปักกิ่งนั่นเองค่ะ
แม้เสียงวิจารณ์ด้านการแสดงจะดังเพียงใด แต่พลังภาพลักษณ์ ความสวยยังทรงอิทธิพล และยังคงเปิดทางให้พวกเธอ ยืนหยัดในวงการได้อย่างไม่อาจมองข้ามนั่นเองค่ะ